สวัสดีครับน้าทรายครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลให้ฟังเนาะหลังจากที่วันก่อนผมอัพคลิปตัวที่เป็นปัญหาเสียงดังหลังจากเติมน้ำมัน ก็อยากจะฝากเรื่องนึงครับก่อนไปชมคลิปก็คือฝากกด Subscribe ให้ผมหน่อยครับ เพราะว่า เมื่อวันก่อนที่อัพคลิปไปก็คนดูเป็นพันกว่าคนแต่มีคนกด Subscribe ให้ผม1คน ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่กดซับให้ คือการกด Subscribe เนี่ยมันเป็นกำลังใจให้ผมเนาะในการทำคลิปก็หาข้อมูลมาให้เพื่อนๆรับชม ความคืบหน้าจะเป็นไงเดี๋ยวไปรับชมกันครับ มาแก้เรื่องเบาะดู ก็วันก่อนที่โพสต์คลิปไป แล้วมี นะสมาชิกเขาบอกว่า อันนี้มันเป็นเสียงเบาะดัง มันไม่ใช่เสียง ถังน้ำมันล็อก ทีนี้ผมก็เลยว่า มันไม่ใช่อ่ะเบาะผมมันไม่ดังไงเนี่ยผมจะ ขยับให้ดูนะ มันอาจจะดังนิดหน่อยใช่ไหม ดังนั้น เพื่อ ให้ชัวร์เดี๋ยวผมจะแก้ เบาะเลยเนี่ย ตามที่คลิป ที่เขาแก้เขา DIY กันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอ แก้เสร็จแล้วมันใช่ไหม มันยังดังเหมือนเดิมไหม โอเคครับ เนี่ย ร้อย โอเคครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว จะไปลองวิ่งดู แน่นนะ แน่นขึ้น ตามที่มีคลิป DIY ไว้อะก็ทำตามเรียบร้อย เดี๋ยวจะลองไปเติมน้ำมันดูว่า ยังดังอยู่ไหม โอเคครับปะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาที่ปั๊มแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทดลองนะ ตอนนี้น้ำมันยังไม่เต็มถังนะ ผมจะทดลองวิ่งเส้นที่เมื่อวานผมวิ่งแล้วมันดังนะ มาดูว่ายังมีเสียงอยู่ไหม แล้วเดี๋ยวมา เติมกันว่า มันจะดังไหม ฟังเสียงเบาะหลังนะ ไม่มีเลยเนาะนี่ผมขับมาถึงจุดที่มันดังถี่ๆเมื่อวานแล้วนะ ไม่มีเสียงเลยสักนิดเดียว โอเคเดี๋ยวจะกลับรถไปเติม ที่ปั๊มเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวกลับรถก่อน อ๋อโอเคครับมาที่ปั๊มแล้วเมื่อกี้นี่น้ำมันผมลดไปประมาณ2ขีดนะเดี๋ยว ลองเติมเต็มดูว่า จะเป็นยังไง เต็มถังเต็มถัง B10 เต็ม อ่ะโอเคเต็มถังแล้วนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะ reset ก่อน ขึ้นเต็มแล้วนะ reset ทิป B 0โอเค ไปฟังเสียงที่เบาะหลังเลยไป เนี่ย โอเค โอเคชัดเจนนะ แล้วก็นี่เดี๋ยวผมกลับรถไป ที่ศูนย์เลยเดี๋ยวไปกลับรถก่อน มันชัดเจนแล้วล่ะว่าเป็นตอนที่เติมน้ำมันเต็มถังเนาะ ดังไง ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปถึงศูนย์มันจะเงียบหรือเปล่าเพราะว่าจากศูนย์ จากตรงนี้ไปศูนย์น่าจะประมาณ 4-5 กิโลพอดีเลยมั้งโอเคเดี๋ยวขับไปครับ
ด้านหน้า
อะไร
100 เมตร 100 เมตร จากเติมน้ำมัน แต่มันดังตรงนี้แล้ว ดัง
ได้ยินแล้วอะเหรอ
เสียง ช้างไปหา ห้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนร้อน
มัน
ขึ้นมา
ขึ้นมา ช้าง แดง
ประมาณนี้เหรอ มันน่าจะใต้เบาะหรือเปล่า
มันใต้เข้าไปนี่อีกครับตรงช่วงข้างหน้ามันนะครับแต่อันนี้มันสอดเข้าไปไม่ได้
ที่สอง มันจะดัง ตรงนี้เลยเนาะใต้ที่นั่งนี้เลย สมานมันว่าดังตรงนี้ แต่ข้างบนมันก็ไม่มีอะไรนะ แล้วพออินเวอร์เตอร์ไหน
ไม่ได้เอา
นี่ลงมานี้
เออ
เสียงใกล้เคียงนะ
ใช่ครับ ออกจากศูนย์แล้วครับเรา เดี๋ยวต้องไปลองเติมน้ำมันอีกรอบนึงเพราะว่าเมื่อกี้ ไปลองวิ่งมาแล้วหลังจากแก้ก็เสียงหายไปแล้วแต่ว่าคือ มันเกินระยะทางที่เราทดสอบไปแล้วไงเพราะว่าอันนี้วิ่งมาเนี่ย5 เกือบ 6 กิโลเมตรละ ก็คือเหมือนทุกครั้งที่ผมบอกว่าพอมันวิ่งมาถึงระดับหนึ่งเสียงก็จะหายไปเดี๋ยว ผมจะไปเติมน้ำมันอีกรอบนึง แล้วดูว่ามันยังดังอยู่ไหม
A few moments later.
ให้ดูอีกจังหวะหนึ่ง น่าจะ ชัดเจนนะครับว่ามันไม่ได้หายไป นี่หลังจากกลับมาจาก ไปหา พี่เด่นช่างเด่นนะครับที่ศูนย์ ชัดเจนนะครับ โอเคเนาะ ชัดเจนนะครับ